พก cooler คน cooler save ธรรมชาติ กรีนให้เกิด เริ่มเลย
แบกเยอะก็หนักเปล่าใส่วนคนมันเก๋ save พลังงาน กรีนให้เกิดเริ่มเลย
ใครว่าของ local จะเหลือค่าไม่ได้ อุดหนุนร้านท้องถิ่น กรีนให้เกิด เริ่มเลย
ยุคนี้เขากรีนหรูอยู่สบายกันทั้งนั้นอะ save สิ่งแวดล้อม กรีนให้เกิดเริ่มเลย
ใครจะเสิร์ฟก็ฟาดเรียบอยู่แล้ว
Save สิ่งแวดล้อม กรีนให้เกิด เริ่มเลย
ไปด้วยกันก็ไปได้กรีน ไปด้วยนะคะยาย save พลังงาน กรีนให้เกิด เริ่มเลย